สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตามสัญญาก็คือพอจะมาทำ how to นะคะแต่งใต้ตานะคะ ให้ดูกันก็คือถ้าสังเกตก็คือตาด้านซ้ายพาวแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตาด้านขวาเดี๋ยวพาวจะมาแต่งให้ดูนะคะ ก็คือตาบนเนี่ย พาวแต่งเรียบร้อยแล้วกรีดกรีดตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณนี้ แล้ว พาวจะใช้สีอ่อน ที่แต่งสีเดียวกันกับที่แต่งตาบนนะคะ เป็น สีอ่อนนะคะ เขียน ระบาย ไป ตั้งแต่หัวตา จนปลายตาประมาณนี้ แล้วก็จะใช้สีเข้ม เป็นสีเดียวกันที่ใช้กับตาบนนะคะ ที่เป็นการไล่สี เป็นสีน้ำออกน้ำตาลหน่อย ระบายมาแค่ประมาณนิดเดียวนะคะ เหมือนเชื่อมตาบนกับตาล่างอะค่ะ นิดหน่อยนะคะ จากนั้นนะคะพาจะใช้ เป็นเจล liner นะคะ อันนี้พาใช้ของ Intuit Intuit นะคะ เป็นดินสอแบบหมุนหัวหมุนอย่างนี้ ก็ เขียนไปที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ waterline ที่เราลงสีน้ำตาลไว้สักครู่นี้ค่ะ ลงไปนิดนึง แบบนี้ คือให้มันเชื่อมกับเส้น liner ข้างบนนะคะ คือให้มันเชื่อมกัน อือฮึ เสร็จแล้ว ใช้ดิน เป็นอายไลเนอร์ สีขาว อันนี้ใช้ของ Colorista นะคะ Colorista ของ ทเวล Plus อันนี้ใช้ดี เขียนง่ายเนื้อนุ่มนะคะ สีขาวนะคะ พาใช้เขียนตรงตั้งแต่หัวตาตรง waterline นะคะ เส้น waterline ระบายไปเลยค่ะ ตรงนี้ใครที่ยังไม่เคยเขียนเลยเนี่ย มันอาจจะทำให้รู้สึกจั๊กจี้นิดนึงเนาะ บางคนอาจจะน้ำตาไหล ก็ทำบ่อยๆ เขียนบ่อยๆ เนี่ย มันก็จะช่วยให้ เราชินกับมัน ได้ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้ว พอจะใช้ คือตัวสีตัวเนี้ยมันไม่ค่อยไหลหรอก ระหว่างวันไม่แพนด้าแน่นอน เพราะมันเป็นสีขาว แต่ว่าไอ้ตัวที่เขียนสีน้ำตาลมันอาจจะมีเป็น แพนด้าได้ เพราะฉะนั้นเราจะเซตมันด้วย อายแชโดว์ฝุ่น ที่เราลงเป็นสีน้ำตาลสักครู่นี้ค่ะ เซตทับไปเลย ประมาณนี้ ตึ๊บตึ๊บ จากนั้นก็ ปัดมาสคาร่า ที่ตาล่างเลยเห็นไหม ง่ายนิดเดียวเอง อันนี้เป็น everyday look ก็ได้เพราะมันไม่ มันไม่ มันไม่หนักมาก มันให้ลุคเบาๆ เกาหลีอย่างเงี้ย <laughs> ประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ finish look ง่ายๆ นิดเดียวเองเนาะ ลองแต่งดูนะคะ